Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Like, mm, mm.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Thorne นั่นเองนะครับ หรือว่าโทนเนาะแล้วแต่จะเรียก <laughs> ซึ่งก่อนจะไปในเรื่องของ skill นะครับ เดี๋ยวเรามาดู rune กับพลังแฝงกันก่อนนะครับผม rune เนี่ยผมจะเอามาเป็น Rampage สิบ นะครับ Spirit สิบ Dragon's Craw สิบ นะครับอ่าเพิ่มอัตราการคีย์เข้าไปเนาะแล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับผม ส่วนพลังแฝงนะครับจะเอามาเป็นเกิดเนาะแล้วก็ยิบย่อยก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน skill นะครับ อันนี้ไม่ได้รู้ลึกมากเท่าไหร่นะครับ แต่พออธิบายได้อยู่นะ ตัว skill หนึ่งนะครับ สามารถใส่กระสุนได้ทั้งหมด สาม สีนะครับ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันจะมี damage ของมันต่างกันไปนะครับ สีม่วงจะเป็น จะเหมือนบวก damage เวทเข้าไปด้วยหรือเปล่า น่า น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ จะเป็นการ slow นะครับ ยิ่งถ้าใส่สีเหลืองเยอะเนี่ย มันจะมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการกระจาย damage นะครับผม ส่วนวิธีการใส่กระสุนนะครับ เราจะเลือกใส่อย่างละสีก็ได้นะ ใส่ได้ทั้งหมด สาม ช่องนะครับผม หรือว่าต้องการ damage ที่มันแรงๆ เราก็ใส่สีม่วงนะครับผม คือจริงๆเนี่ยในช่วงต้นเกมอ่ะเราใช้สีม่วงในการฟาร์มก็ได้นะครับ เพราะว่าอ่า patch เนี้ยรู้สึกว่าจะปรับเม็ดสีม่วงมาให้ฟาร์มกับ creep ได้นะครับผม เดี๋ยวมาต่อในส่วน skill สองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไฟก่อน เพื่อนจะโดน <laughs> สวย โอเค ได้มาตัวหนึ่งโอเค แวนได้มาสองตัวนะครับ เฮ้ย ตกใจนึกว่ามูราจะเอาด้วย โอ้ เจ็บเจ็บโดนกาลีโคตรแรงเลยแบบเนี้ย มาต่อในส่วนของ skill สองนะครับ ตัว skill สองเนี่ย เมื่อเราใช้เกจของอ่าเม็ดกระสุนหมดแล้วนะครับ มาอีกอะจังหวะต้องคิวอีกอะมา <laughs> เมื่อเราใช้กระสุนของเกจหมดแล้วนะครับ แล้วเราใช้ตัว skill สองเนี่ย ตัว skill สองจะเป็นการเพิ่มเกจของ skill หนึ่งที่เราใช้ไปนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าเราใช้เกจหมดแล้วนะครับ แล้วเรากด skill สอง dash เข้าไปเนี่ย มันก็จะ reload แล้วเกจของตัว skill หนึ่งมันก็จะใช้งานได้ใหม่ทันทีเลยนะครับผม ส่วนตัว ulti นะครับ ก็อย่างที่รู้ว่าเป็นการกระจาย damage ในวงกว้างนะครับ ตามทิศทางที่เรายิงไปนะครับผม ฟาร์มไป ใช้ ulti ฟาร์มก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราฟาร์ม blue เสร็จเราไปจบ red ตัว ulti มันก็พร้อมใช้งานได้อีกนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ส่วนไอเทมนะครับ จะเห็นได้ว่าผมจะออกตัวนี้มาก่อนเนาะ ตัวไอเทมฟาร์มชิ้นกลางนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ จริงๆ อ่า การที่เราออกรองเท้าลด cooldown เนี่ย โทนมันไม่ได้ช่วย อ่า ในส่วนของ skill หนึ่งลด cooldown ให้นะ แต่มันจะเปลี่ยนจากตัว cooldown เนี่ยมาเป็น damage แทนนะครับผม เพื่อนไฟอีกแล้ว ยิงไปครับ โอเค สวย เฮ้ย โทน <laughs> ไม่ใช่โทนเวเลส ulti วางไว้ครับ โอเค สวย สวย อืม อืม แวนเราเปรี้ยวจริงๆ <laughs> ขาโหดนะครับ ขาโหด ยิงป้อมล่างสักหน่อย ไป ไม่ได้อะไรเราก็หนีไปฟาร์มกันต่อนะครับ ไปทำ wave กลางกัน เนี่ย จะใส่สีม่วงหนึ่งแล้วก็สีฟ้าสองก็ได้นะครับ เพื่อให้มันมี damage ไปด้วย แล้วก็กระจาย damage ไปด้วยนะครับผม ยิง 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 holy shit ทำไมต้องโดนแก๊กดึงด้วย ชิบหายแล้วทั้งกาลี <laughs> ดีนะเราเกิดมานะครับ อืม เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ฟาร์มฟาร์ม พยายาม save ป้อมกลางให้ได้มากที่สุดนะครับ ป้อมเลนข้างจะเสียก่อนก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าให้เน้น save ป้อมกลางเป็นหลักนะครับ ยิ่งเราเล่น อ่า carry เป็นตำแหน่งฟาร์มด้วยนะครับ การที่เราเสียกลางเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเสียเขาเรียกว่าอะไร เสียมุมมองในการมองเห็นไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะมาดัก red ดัก blue เนี่ย อันนี้เขาจะดักง่ายขึ้นนะครับผม เคลียร์ creep ไป จริงๆส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นโทนเลยนะ เพราะว่าแบบ คือเดี๋ยวมันก็โดนแบน เดี๋ยวมันก็โดนแบน ยิ่ง patch นี้นี่ยิ่งโดนแบนบ่อยมากนะครับ ซึ่งหลุดมาก็ไม่ใช่ว่าตัวเองเล่นเป็นนะ <laughs> แค่แบบว่าพอเล่นได้นะครับผม พอรู้ skill คร่าวๆของมัน สาวไปก่อน แน่ เกือบแล้ว ulti ไปครับ เปี้ยง อุ้ยเจ็บ เขาเจ็บแต่เขาไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไร ฟาร์มไปก่อน ได้มูลาดมาตัวหนึ่งนะครับ แต่อดได้แก๊ก จังหวะเมื่อกี้แก๊กเกือบตายเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มไป เฮ้ย เทล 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 ยิงเลยครับ จังหวะนี้ เออ เดินยิง ดื้อๆเลยนะ ขอเพิ่มเติมในส่วนของ skill สองอีกนิดนึงนะครับ ตัว skill สองเนี่ย รู้สึกว่าถ้าเราฆ่าได้หรือว่าเรา assist ได้เนี่ยนะ ตัว skill สองมันจะรี cooldown ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเราฆ่าได้รู้สึกว่ามันจะรีทันทีเลยมั้ง แต่ว่าถ้าเราได้ assist อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันรีทันทีเลยหรือเปล่านะ อืม หามูลาดครับ ไป ไป พนิษ เอ้ย โอ้ยเหี้ยพนิษกิฟ เออ สวย ได้สอง โอเค ไอเทมเราได้มาสามชิ้นแล้วนะครับ ได้คีย์เหลืองมาแล้วด้วย คิดว่าน่าจะได้สักป้อมหนึ่งอยู่นะ โอเคครับ ได้แล้วชิง ชิง ชิง อลิสบังให้หน่อยเพื่อน <laughs> อลิสบอกบังจนจะตายแล้ว ดูสิ ฮันแน่ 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 ขอสักหน่อย ขอสักหน่อย โอ้โอ้โอ้ <laughs> อลิสบอกกูบังให้จนกูจะตายอยู่แล้ว แต่ป่าเราก็วิ่งชนเอาชนเอานะ อืม ไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไร กลับไปฟาร์มต่อ การเงินเรากำลังมานะครับผม พยายามฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ยิ่งช่วงต้นเกมเราทำเกมมาดีนะครับ เราจะเกิดง่ายขึ้นนะครับผม ฟาร์มฟาร์ม เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นที่สี่เราจะออกมาเป็นคีย์แดงนะครับ ช่วยลด โอ้ holy shit โอ้อลิสมาสวยมาก ฝืนไฟเข้าไปครับ แก๊กทำอะไรไม่ได้แล้ว holy shit เออ สวย เห็นไหมจะเห็นได้ว่าตัว skill สองเนี่ยมันรี cooldown เกือบทันทีเลยนะครับ มาต่อในส่วนไอเทมกันดีกว่านะครับ ตัวคีย์แดงเมื่อกี้นะครับ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราได้คีย์แดงเนี่ยมันจะเหมือนกับรองเท้ากันซีซีนะครับ มันจะป้องกัน การ stun หรือ slow อะไรอย่างเงี้ย กันให้ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คล้ายๆ คล้ายๆกับรองเท้ากันซีซีเลยนะครับผม อืม มาไหม มาไหม มันไม่มาวะ <laughs> นึกว่ามันจะกลับร่างสายของมันนะ รู้สึกว่าเขาจะ save ป้อมกลางมากเลยนะ เหมือนอย่างที่บอกนะครับว่าพยายาม save ป้อมกลางให้ได้มากที่สุดนะ กาลีฝั่งเขานี่ก็ยิงเอา ยิงเอา เคลียร์ creep ไวมาก หาที่เล่นกันดีกว่า อันนี้ แก๊กอะอะดื้อนี่หลบทันหลบทัน เอา เอาสาว สาว เอาคืน <laughs> ทางโล่งแล้วครับ เราก็เข้าไปเลย อืม flicker ออกอีก โดนป้อมแรงมาก เปรี้ยวกับใครเปรี้ยวได้นะครับ อย่าเปรี้ยวกับป้อม เคลียร์ creep ไปครับ หาเลือดไปด้วยนะ เค creep แดงเรามาแล้วนะ ขอเลือดหน่อย เดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เราจะออกมาเป็นมุรามาสะเนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเราจะออกเป็นเกิดนะครับผม ฟาร์มไปก่อน เราขึ้นบ้านเขาไม่ได้ก็ หาเงินไปนะครับ ระหว่างที่ฟาร์มอยู่นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Solo Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ฟาร์มไป เพื่อเราได้ dark แล้ว เรายังฟาร์ม creep เล็กกันอยู่เลย <laughs> มอบหน้าที่นี้ให้เพื่อนไปนะครับ เฮ้ย สักปัว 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 เออ ตัว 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 อืม อลิสนำ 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 <laughs> เสียวโดนดึงอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่โดนดึงเนี่ย บอกเลยว่าเข้ายันตัวตายนะครับผม <laughs> เฮ้ย เวเลส ปิ้ว ปิ้ว โอ้โห น้องเทลช่วยชีวิตไว้ เฮ้ย มูลัด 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 แก๊ก แก๊ก เออ สักตัว โอเค ฝั่งตรงข้ามเขาเสียแก๊กไปแล้วนะ เราน่าจะได้ป้อมอยู่สักป้อมหนึ่ง โอ้โห กาลียิงยับเลย หาเรื่องกันก่อนนะครับ โอเค มูลาเรามาแล้ว ไปไป อืมช่วยเพื่อนก่อน ปิ้ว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 สวยงาม ไหนกาลีกาลีกาลีเออโอ้โหมันแรงอ่ะนะมันแรงก็ต้องขอสักหน่อย <laughs> เฮ้ยมูลาดอยู่ในทรายไว้นะครับอย่าออก <laughs> ถ้าออกมีโอกาสตายได้นะ ไม่รู้ว่ามันลดเกาะไปขนาดไหนนะแล้วก็ยิ่งถ้าเราออกจากทรายเนี่ยคือเราจะโดน damage ของทรายมูลาดไปด้วยนะครับผม ไปหาเลือดกันดีกว่าเก็บ object ไปครับ ใจเย็นเพื่อนขอเลสสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วย set item ก่อน คิดว่าน่าจะขึ้นบ้านเขาได้นะ คิดว่านะ <laughs> โอ้กาลี เกียร์กิฟไวมาก เพื่อนโดนครับเราก็ต้องซ้อนซ้อนซ้อนแดดเข้าไปยิงยิงแดดเข้าไปอีก ยิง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 เออแดดอีก <laughs> เกือบตาย เจ็บเพราะป้อมมาเยอะมากเลยนะ triple kill ไอ้ quad วะเอ้ามูลาไปซะแล้ว <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้ quad kill นะครับโอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการเล่นโทนหรือว่าทอนั่นเองนะครับในตำแหน่ง jungle เนาะจริงๆ patch นี้นี่ค่อนข้างมาแรงมากเลยนะ damage มันแรงมากอะยิ่งถ้าใส่ฟ้าเยอะสามเม็ดคือแบบ damage มันแรงเกินนะเวลามันกระจายนะครับผม ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าบาย